กลับมาแล้วผู้ชมขาได้เวลาฟินกันแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะเราอยู่กับสามีแห่งจักรวาลแล้วคุณอำพลแห่งกระเช้าสีดาหรือคุณก็อตค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้โห
สวัสดีครับ
ผมยกช่วงนี้ให้คุณสองคนไปเลย
สวัสดีครับ
<laughs> คุณมาถามด้วยกันเพราะเดี๋ยวดิฉันจะเขินและถามต่อไม่ไหวค่ะ
หยอกหยอก อุ้ย
เพราะว่าเมื่อต้นรายการดิฉันไปยืนรูปไลรูปคุณนานมากเลยอ่ะ
มีรูปในสตูดิโอพอดี
ใช่ใช่แบบคิดถึงคิดถึงกระเช้าสีดาคิดถึงคุณอำพลอะไรแบบนี้
เอ อ
อุ้ยแต่ว่าก่อนอื่นถามก่อน คุณได้มีโอกาสฟังเพลงพิง
อืม
เป็นเพลงที่แบบแทนความรู้สึกของคุณอำพลไปแล้วได้ข่าวว่าคุณเองก็อินมากๆใช่ป่ะคะคุณก๊อต
ชอบครับเพราะว่าน่าจะเป็นเพลงแรกที่ผมน่าจะเป็นครั้งแรกที่ผมมีเพลงให้กับตัวละครตัวเอง
ว้าวว้าว
อ๋อแล้วเป็นไงบ้างพอฟังแล้วแบบรู้สึกยังไงอะ
ติดหูนะนี่ผมเมื่อวานผมเข้าไปเช็คน่าจะล้านวิวแล้วมั้ง
ล้านแล้วฮะ
ล้านแล้ว
แป๊บเดียวหนึ่งล้านวิวแล้ว
ล้านแล้วใช่ไหมเออแบบแบบแบบผมผมฟังผมยังชอบเลยอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วแบบมันผมว่ามันแทนตัวอำพลดี
คือเนื้อหามันคือตัวละครเราเลยถูกไหม
แบบ ใช่ครับผม จริงๆเพลงไทยเพลงไทยก็เนื้อหาประมาณนี้แหละ
ไม่แต่ว่านนทนนท์น่ะ
<laughs> แต่ แต่อันเนี้ยอันนี้มันโดนโดยเฉพาะเลยไง
อ่
แล้ว
ใช่
า
แล้วผมเท่าที่ทราบมาก็คือนนท์เขาเขาไปดู story มาด้วยแล้วเขาก็เลยเอามา
ค่ะ
อืม
เอามาทำอันนี้ด้วยอันนี้มันเลยแบบเฉพาะเจาะจงกว่า
อ่า
เนี่ย
อืม
เห็นเห็นมีกีตาร์อยู่ด้านหลังนี่คือคุณสามารถตีคอร์ดร้องเพลงนี้ได้แล้วหรือยังฮะ
คุณเห็นคุณแกะคอร์ดไปแล้วหรือยังอ่ะ
เย แกะได้แล้วครับเอ่อผมคิดท่อนโซโล่มาไว้ประมาณหนึ่งแล้วแต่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 ผมอย่าให้ผมร้องนะ
อุ้ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวคนจะเดี๋ยวเดี๋ยวคนจะเลิกชอบผมซะ
<laughs> บ้า
ไม่เลิกชอบหรอกแค่คุณหยิบกีตาร์มาตั้งเฉยๆคนก็กรี๊ดคุณแล้วค่ะคุณก๊อต
เออ เอางี้ก็ก็รบกวนหยิบกีตาร์มาวางหน่อยไม่ต้องดีดก็ได้เอามาประดับไว้มันดูเท่ดี
ไหนไหนมีแบบสักคอร์ดสองคอร์ดไหมที่แบบที่แบบแอบแกะมาแล้วอ่ะ
เออหรือท่อนโซโล่ของคุณเมื่อกี้
เนี่ย
อ่าเออ
อ๋อนี่ มี น่าจะประมาณ G
โอ้
ว้าว โอ้โห
นี
เอ้ย
่
สุดยอดสุดยอด
อุ้ยดูดิคุณผู้ชมคนมันเท่อะทำอะไรมันก็เท่จริงๆ
<laughs> ผมชอบมากทีมงานเราไม่ได้ซูมกีตาร์เลยซูมหน้าก๊อตอย่างเดียวเลย
เออขอโทษคุณผู้ชมทางบ้านไม่เห็นกีตาร์เลยนะคุณก๊อตเมื่อกี้ <laughs> เออ
เออเรื่องของละครฮะกลับมาถ่ายทำใหม่แล้วเรียบร้อยตอนนี้มันมันห่างหายไปประมาณ
ครับ
ห้าหก เดือนได้ต้องจูนต้องปรับอะไรใหม่ไหมครับ
ไม่ต้องจูนนะครับไม่ต้องปรับเพราะว่าผมจำเสียงตัวละครได้จำบุคลิกเขาได้
อืม
เขาจะมีน้ำเสียงประมาณไหนเขาพูดกันประมาณไหนที่จำไม่ได้คือบท
เนี่ย อืมอืม
อ่ะอันนั้นแน่นอนอยู่แล้วคุณ เออ
<laughs> แต่พูดแบบเมื่อกี้เลยพูดแบบเมื่อกี้
อ๋อแต่ พูดแบบเมื่อกี้ แต่ก็คือเป็นการแบบกลับมาเจอกันแล้วทุกอย่างเหมือนจูนติดกันอัตโนมัติแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
แล้วถ้ามันซักไม่ออกอะพี่
อืม
ครับ ใช่ครับผม
ครบร้อยปีเขาจะทำแบบนี้สักตัวหนึ่งอะ
เออทีนี้คุณขาต้องบอกว่าละครกระเช้าสีดาเนี่ยมันมีการสร้างปรากฏการณ์อย่างหนึ่ง
หาซื้อไม่ได้แล้ว คือมันเป็นเสื้อที่มีคุณค่าทางจิตใจอะเข้าใจปะ
อันเนี้ยคือพี่นุ่นกับน้องกรีนเนี่ยเขาก็พูดตรงกันว่าถึงแม้ละครจะหยุดออกอากาศไปถึงห้าเดือนแต่ไม่ว่าจะไปไหนมาไหนทุกคนยังคงอินกับตัวละครที่เคยเล่น
อือฮึ
ใช
เอาไว้ในกระเช้าสีดาแล้วก็ถามทุกคน
่
อืม
ว่าเมื่อไหร่จะกลับมาแล้วมันจะจบยังไงมันจะเป็นยังไงคุณโดนคำถามอะไรประมาณนี้บ้างไหมคะ
อืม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  ผม ผมไม่ใช่แค่โดนคำถามครับ ผมโดนถึงขั้นโมโหเลยครับ
ฮะ โมโหอะไรคุณน่ะ
ทำไมอ่ะ
<laughs> คือแบบ เฮ้ย ทำงี้ได้ไง <chuckles> ออกไปครึ่งเดียวแล้วก็ไม่ ทำให้อยากแล้วก็หายไปอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ๋อแล้วมันทิ้งท้ายด้วยความแบบจิ้นกันอยู่อ่ะ
ใช่
โอ้โอ้โอ้
ใช่ครับ
โอ้
อ๋อเห
อืม
นี่นี่แปลว่า
รอแล้วคุณ
แต่ก็โอเคเข้าใจเขา
กลับมาครั้งนี้
เออแล้วคุณตอบเขายังไงคุณตอบเขายังไง
อืม
เออ
บอกว่าพี่ครับผมก็อยากถ่ายครับพี่ครับ
อ๋อพูดอย่างนี้เลย
<laughs> ครับ
เออทีนี้พอกลับมาได้ดูบทแล้วเนาะได้เริ่มถ่ายทำไปแล้วเนี่ยเราเรา
อือฮึ
เราจะเห็นความจิ้นความฟินของคุณเพิ่มเติมต่อไปใช่ไหม
เอ่อ ผมว่าค่อยๆ จะค่อยๆเห็น ที่เห็นอำพลไปเนี่ย น่าจะประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อุ้ย
มันยังมี มันยังมี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอำพลมัน
เออเออ
มัน มันค่อยๆคืบคลานเข้าไป
ฮะ
อืมผมผม
จริงเหรอ
ผม ผมดูเอง ผมอ่านเอง ผมยังชอบเลยตัวละครตัวเนี้ย เพราะว่าผมเป็นแบบนั้นไม่ได้ไง
ว้าว เออ
เออคือคุณเป็นแบบนั้นไม่ได้แต่ว่าตอนนี้คุณเล่นจนแบบศึกษาบทตัวละครแล้วคุณเป็นคนทำการบ้านหนัก
เออ
ครับ
มากกับบทละครอะไรต่างๆเหมือนที่เราเคยคุยมาว่าคุณจะจดอะไรไว้จนแบบโอ้โหเต็มหน้ากระดาษไปหมด
อืมอืม
ได้ข่าวว่าคุณเรียนรู้ทำการบ้านกับอำพลจนกลายเป็นส่วนหนึ่งเป็นเหมือนเพื่อนของคุณไปแล้วใช่ไหมคะ
ครับ ใช่เวลาเราสร้างตัวละครเราก็จะ เหมือน เหมือนเวลาเราพยายามจะเล่าเรื่องเพื่อนสนิทเราให้ฟัง เราก็จะจำท่าทางเพื่อนสนิทเราได้ว่าเพื่อนสนิทเราจะพูดประมาณเนี้ย เหมือนเวลาเราล้อเพื่อนเราอ่ะ เราก็จะเอ๊ะ เอ๊ะ แบบล้อเพื่อนเราเนี่ย เนี่ยน้ำเสียงก็จะเป็นประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้นผมกับอำพลเนี่ย จึงเหมือนเพื่อนกันที่รู้ว่าอำพลเนี่ยจะพูดเสียงไหน
โอ้
แล้วเขาก็รู้ว่าก๊อตก็พูดเสียงไหน
โอ้ ว้าว
บุคลิกเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ครับ
โอ้โหก็คือนี่นี่คือความเชื่อในการแสดงนะ
อืมโอ้โห โอ้ยภาพอินเสิร์ตเป็นคุณถอดเสื้ออยู่ค่ะตอนนี้อือหื
<laughs> ไม่เราเราจะต้องการจะถามต่อเลยไงว่าเนี่ยคนดูจะมีโอกาสเห็นกล้ามคุณหรือบทบาทฉากที่มันจะแซ่บจะแบบฟินเพิ่มเติมอีกมากน้อยแค่ไหนฮะ
อ
เออผมว่ามันไม่ได้เน้นไปในทางแซบอะนะ มันน่า <laughs> มันน่าจะเป็น
<laughs>
มันน่าจะเป็นไปในทางที่แบบ
ฟิน
เอ่อ อืม น่าจะประมาณนั้น เพราะว่าผมเชื่อว่าคนดูก็ลุ้นอยากให้น้ำพิงมีชีวิตใหม่ แต่น้ำพิงก็ไม่ได้เปิดรับอำพลง่ายๆเพราะว่ามีคำว่าน้องอยู่อะไรเงี้ยแต่อำพลก็บอกแล้วไงก็อ้าวไม่มีไม่มีเส้นแบ่งแล้วนะไม่มีคำว่าน้องแล้วนะอะไรเงี้ย
อือฮึ
โอ้ย
ก็ลองดูลองดูอะไรเงี้ย
โอ้
อ๋อ
ยชอบจังเลย
ลองดูลองดู
นี่นี่นี่แค่แค่คำพูดก็รู้สึกแล้วนะ
คำนี้ ไม่มีเส้นแบ่งแล้ว
เออ
อืม
นะไม่มีคำว่าน้องคุณรู้เปล่าว่าอำพล่ไม่ใช่เพื่อนคุณนะอำพลคือคุณนะจริงๆแล้วอะ
ใช
เออ
จริงๆเพราะว่าวิธีการพูดกันแบบการพูดถึงอำพลมันก็คือเป็นส่วนหนึ่งในตัวคุณไปแล้วจริงๆคุณก๊อตขาเพราะฉะนั้นคือต้องบอกเลยว่าความฟินเนี่ยที่คุณบอกที่ผ่านมามันยังแค่
<laughs> อืม ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ทำเอาสาวๆทั้งประเทศจะแย่กันอยู่แล้วอีก
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือทำตัวยังไงอะคะหลังจากเนี้ย
เอ่อผมมีจุดประสงค์ในการทำแต่ละซีนออกมาอยากให้คนดูมีรอยยิ้มอยู่แล้ว
อ่าฮะ
อืมอยากให้คนอยู่แบบมารู้ตัวอีกทีเอ๊ะเรายิ้มตามตัวละครตัวนี้ไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แต่รู้แค่ว่าฉันยิ้มแล้วแค่นั้นและนั่นคือนั่นคือสิ่งที่ผมคาดหวังไว้ในซีนจึง
โอ้ อ่ะ
analyze ให้ตัวละครตัวเนี้ย ให้รอยยิ้มนี้เท่านั้นกับตัวนางเอกกับตัวน้ำพิง แต่กับคนอื่นหน้าก็จะแบบ
อืมอุ๊ยนี่คือสิ่งที่สาวๆหลายคน
<laughs>
ดีมากเลยอ่ะ
ปรารถนาอยากได้รับบ้าง
ใช่แล้วคุณทำสำเร็จจริงๆเพราะว่าทุกคนที่เห็นคุณกับน้ำพิงเวลาอยู่ด้วยกันทุกคนจะยิ้มแล้วก็มีความสุขมากๆแล้วก็เอาหน้าน้ำพิงเอาหน้าตัวเองไปแปะแทนอะไรอย่างนี้เลย
เออ คุณเป็นหนึ่งในนั้นสินะ
ใช่ดิฉันเป็นอย่างนั้นค่ะ
<laughs> เอาก๊อตครับกลับมาถ่ายทำแล้วฝากให้ทุกคนได้ติดตามอีกสักครั้งหนึ่งครับ
ครับ ก็ฝากละครกระเช้าสีดาด้วยนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า นี้เป็นวันแรกนะครับอยากให้ดูตั้งแต่วันแรกแล้วก็อยากให้ดูสดด้วย <laughs> เพราะผมก็จะดูสดเหมือนกัน
ดูสดด้วยกันนะ
ค่ะ
ใช่จ้ะ
อ่าอย่าลืมนะกลับมาครั้งนี้ก็คือพุธที่
เออ
ยี่สิบเก้า นะคะกันยายนเนาะสองทุ่มครึ่ง
ครับผม ครับ
อันเนี้ยเราจะย้อนไปให้ดูตั้งแต่ตอนแรกเลยใช่ไหมคุณก๊อต
อือฮึ ใช่ใช่ครับใช่ครับผม
อืมทบทวนอีกทีหนึ่ง
อ๋อมันจะได้ต่อเนื่องกันเป็นการทวนความจำหน่อย
ถูกต้อง
ใช่
เนาะ
โอ้ย้ำนะฮะว่าต้องดูสดนะคุณจะได้บอกคนอื่นได้ว่าคุณดูสดพร้อมๆกับคุณอำพลแ
ครับ
นี่
น่ขอบคุณก๊อตมากๆสามีแห่งจักรวาลของทุกคนสวัสดีครับ
โอเค ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
นี่แค่สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยังเป็นสามีแห่งจักรวาลถ้าครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเป็นของอะไรเนี่ย
โอ้ไปถึงไหนล่ะคุณ
โอ้โหทำเป็นเล่นไป
เออ
แม่ก็ติดตามกันได้คุณผู้ชมครับตอนแรกเริ่มวันพุธที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้ช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับ
ใช่แล้วค่ะ